สวัสดีครับ อยู่ผมนาที gamer ทีวีนะครับตัวนี้อยู่ใน Mining Simulator 2 แล้วครับ ก็ วันนี้เป็นอัปเดต Atlantis นะครับ ก็มาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้างอ่านให้ฟังนะครับ ก็ New Atlantis World นะครับ มี Complete Daily Challenge in the New World นะครับ to earn exclusive reward นะครับ ก็จะเป็นการทำ quest เพื่อ เอาของต่างๆนะครับ แล้วก็อัปเดต Titans Show off your achieve to everyone นะครับ ก็จะเป็น ส่วนของน่าจะในกระเป๋านะครับ เป็น title ให้ใส่ แล้วก็มี group benefits นะครับ สามารถได้ฟรี boost ทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มี currency ใหม่ครับ คือ world เงิน world ใหม่นั่นเอง และตอนนี้ครับมีไข่มา สาม ฟองนะครับ มีเพชรทั้งหมด ยี่สิบ ตัว แล้วก็มีชั้นทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ แล้วก็มีแร่ใหม่ ห้า แร่นะครับ แล้วก็มี tool และ backpack ใหม่นะครับ แล้วก็ increase amount of ore นะครับ ก็สามารถเอาไปรวมได้เนี่ยโอเคมา เริ่มกันเลย มาตรง title ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ส่วนของ title นี่ก็จะมี เป็นแบบพวก achievement นะครับ ที่ สามารถปลดได้ตรงนี้นะไอ้พวกเนี้ย แล้วส่วนนี้เป็น limited title นะครับ ก็จะมี deep deep pocket นะครับ buy every game pass นะครับ ก็ยังไม่มี แล้วก็ one in million ก็คือเปิดได้ secret นะครับ แล้ว season two champion นะครับ Finish season two of the mining pass นะครับ แล้วก็มี season two elite นะครับ ก็คือซื้อพรีเมียมนั่นเอง ก็ผมมี season two อยู่ครับ แต่น่าจะต้องทำใหม่นะ แล้วก็ต้องเก็บให้ครบนะครับ เพราะผมรีอยู่สองรอบ ส่วนนี้ยังไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ ก็ยังเหมือนเดิม มาดูตรง Rebirth Shop ครับ Rebirth Shop นี่รู้สึกว่าจะยังไม่มีนะครับ น่าจะเป็นอุปกรณ์ของ ฝั่ง World นู้นนะครับ โอเค แล้วก็นี่ครับ Group Benefits นะครับ ผมได้เป็น สิบ นาทีบูทมาครับ ก็ กลับมาอีกภายในหนึ่งชั่วโมงสิบสามนาทีนะครับ ก็จะได้ boost อีกรอบหนึ่ง นี่ครับ World สามครับ ต้องกดล็อกนะ ก็ไอ ไอ summer นะครับ เอาออกไปแล้วนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องการครับ ก็จะเป็น Cyber Token สองจุดห้า บี นะครับ มี ออสอะไรเนี่ย ออสมิวออสอะไรทุกอย่าง ห้าสิบอันครับ ก็ เราต้องขุดแร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปขุดแร่กันนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ขุดแร่ดีกว่า ก็ผมไม่รู้นะครับว่าไอ้ ไอ้แร่สีดำเนี่ยมันหาจากไหนนะ เดี๋ยวผมลองลาดตระเวนดู อืม ไม่น่าใช่เวลนี้นะครับเดี๋ยวหน่อย หาก่อนนะ นี่เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับผมขุดครบแล้วนะครับเพราะว่าผมมีเกียร์ของเกรดเป็นได้ ได้แร่คูณห้านะครับ ต่อไปเป็น electric นะครับก็คือไอ้ electronium สอง สาม สี่ เดี๋ยวเราไปโซนนี้ครับ ไป world สุดท้ายกันนะครับ ใช่ไหม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับขุดครบแล้วต่อไปนะครับจะเป็นแร่ แร่อะไรเอ่ยอินริเดียมนะครับอินริเดียมกับก็เป็นแร่ม่วงอันนี้ครับกับ แร่นี้นะครับ กิสเรียมกิสเนียมอะไรอย่าง เดี๋ยวเราขุดหานะครับ ตัวนี้ผมว่าเดี๋ยวผมจะเปิดไข่ให้ดูด้วยแล้วกัน ก็มาขุดเลยครับอย่างละห้าสิบนะฮะ ก็เอาละครับทุกคนตอนนี้เจอ แร่ครบแล้วนะครับก็ใช้เวลานานมาก จริงก็ไม่นานหรอก ครับแล้วผมไป ทำอะไรสักอย่างนะนี่นี่คือ world ใหม่นะครับทุกคน ทำแบบได้สวยนะสำหรับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรง tool ดีกว่า นี่ครับก็จะเป็น tool ใหม่ครับจะมีหนึ่งชิ้นนะครับขุด สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ขุดไวเก้าร้อย สิบนะครับแล้วก็มี เป็น Backpack Infinity ครับทุกคน ห้าร้อย เอ็ม นะครับ ดีมากเลยนะก็ไม่ต้องซื้อ game pass แล้วนะครับทุกคน นี่ครับก็จะเป็นไข่นะครับสามฟอง แล้วนี้ไข่จะออกภายในสี่อาทิตย์นะครับ อันนี้จะเป็นไข่ limited มั้งนะ นะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้กัน เราเริ่มขุดกันเลยครับ ก็โซนแรกครับก็จะมี ไอ้หนึ่งบล็อกนะครับต้องใช้ขุดทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครับ damage ต้องเท่านี้นะถึงจะขุด one shot ครับ นี่แร่ sea glass นะครับ อู้หมื่นหนึ่งเลยนะ แล้วก็นี่ครับแร่ shell นะครับ สองหมื่นห้าพัน เดี๋ยวเราขุดจนปลด world นะครับ อ่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึง world ใหม่แล้วครับ ถึงชั้นใหม่ เป็น Rocky Depth ก็จะมีไข่ฟองนี้ครับ สองหมื่นห้าพัน ครับ ต่อหนึ่งฟอง ซึ่งผมจะเปิดกันนะ อย่างแรกครับเดี๋ยวเราใช้บูทกันแล้วกัน เอาเป็นบูทอันนี้แล้วกันนะครับ ที่เราได้อีขายครับ โอเคตอนนี้เรามีสิบล้านนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลอง เปิดเอา legend กันครับ ดูกันที่มันจะยากไหม เปิดกันเลยครับ อ่ะ ได้ legend มาแล้วครับทุกคนตอนนี้ อ๋อผมลืมปิดอันนี้ครับเอาได้มาอีกตัวแล้วครับ ผมลืมเปิดนะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ได้อีกตัวหนึ่ง อ่านี่ครับ เอ้ยโอ้ได้เป็น shiny มาแล้วครับ นี่ครับก็จะเป็นตัว ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้าเป็น shiny ก็หนึ่งใน หนึ่งหมื่นสามพัน ฟองนะครับ โอเค very good เดี๋ยวมาดูตัวใหม่กันครับผมขอเรียกเป็น world แล้วกัน เรียกเป็น world นะครับ นี่นะครับ เป็นตัว world ใหม่ ก็ stat ตัวธรรมดาครับก็ขุดไปหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เงินแปดร้อยห้าสิบ ขุดไปหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ แล้วก็คูณ shell ยี่สิบสองครับ ส่วนแบบ shiny เนี่ยก็เอาไปคูณสองนะครับทุกคน stat ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเวลตันนี่ stat น่าจะประมาณ สองพัน สามพัน ครับ โอเคครับทุกคนเราถึง โลกที่สองกันแล้วครับ Sea Shell Shadow นะครับ ก็จะมีแร่ โครัลนะครับ เป็นปะการังนะครับ เต็มเลยนะครับ แล้วผมเห็นอีกแร่หนึ่งครับ เป็นแร่ ซินาบานะ ซินาบา แบบแร่นี่ให้เยอะนะ แล้วก็นี่ครับไข่ฟองใหม่ Snorkel Egg นะครับ ราคา สามล้านสองแสน ต่อฟองนะครับ แล้วก็จะมี challenge ครับตรงนี้ เนี่ยครับ น่าจะที่เขาบอกนะครับว่าเป็น challenge ก็สามารถทำครับ แล้วก็ต้องรอวันก่อนเด้อ ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมครับ ก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่มาครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับ แต่ถ้าใคร มารวยครับ ก็สามารถ unlock ก่อนได้ครับ สามร้อยสี่สิบเก้า Robux นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองขายกันดีกว่าว่า เราจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวใช้ ตัวของ World ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ boost นะครับ โอเค ลองขายดูครับ เราได้มาทั้งหมด หกจุดสาม billion นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดไข่ฟองนี้กันดูนะ ก็จะมี legend หนึ่งตัวครับ ก็ตอนนี้เขียนในหนึ่งครับ ร้อยสามสามนะครับ เดี๋ยวลองมาลองเปิดกันดู โอเคครับ ตอนนี้เราได้ Legend มาแล้วนะเดี๋ยวที่เปิดได้สองตัวเลยนะครับในหนึ่งครั้ง เป็น King Crab นะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดู stat กันดีกว่า นะครับ Index นะครับ ก็ได้เป็น Super Lucky Boost หนึ่งชั่วโมงนะครับ ดู ดูกัน ก็จะ stat นะครับ ขุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็คูณเหรียญครับ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ แล้วก็ shell อีก สองร้อยสี่สิบ นะครับ ขุดไว หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้ามันใช้นี่ก็น่าจะเป็นคูณสองนะครับทุกคน stat นี้ก็ ตาม world เลยครับ ถือว่า stat ดีนะครับสำหรับ world ที่สอง เราต้องมาลุ้นกับ world สุดท้ายกันนะครับ ว่าจะ แบบ stat จะดีแค่ไหนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ world สุดท้ายครับ City of Gold นั่นเอง นี่ จะเป็นไข่นะครับ น่าจะเป็นไข่ Limited นะครับ Royalty Egg นะครับ ก็จะ ออกในอีกสี่อาทิตย์สองวันนะครับทุกคน แล้วก็มีกล่อง Golden Chest ตรงนี้นะครับ ก็ราคานะครับ ตอนหนึ่งฟองเนี่ย หกสิบห้า ล้าน shell เลยนะครับทุกคน แล้วก็มี Legend ทั้งหมดสามตัวนะครับ เมื่อกี้ผมไปดูมา มี secret ทั้งหมดสี่ตัวนะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ก็หวังว่าผมจะเปิดได้อยู่นะ ถ้า ถ้าผมมีดวงมากพอนะครับ ผมน่าจะเปิดได้อยู่แล้ว นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาขายแร่ก่อน เราได้มา หกสิบเจ็ด บี ครับ เดี๋ยวเรามาล่า Legend ตัวอย่างนี้กันครับ แล้วมา Review ทีเดียว ก็เดี๋ยวเจอครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ หมดไป หกสิบ บี แล้วนะ รีเจนตัวแรกยังไม่ออกเลยครับแอบเปิดดูนิดนึง โอเคงั้นก็เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไป เอ เคนอกรอบก่อนนะครับทุกคน นี่คือสัตว์ใหม่ที่ผมเปิดได้ในวันนี้ โอเคก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับก็อัปเดตของ Atlantis นะครับใน Mining Simulator 2 นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอแค่นี้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย